งามทั้งหมด ที่รักทั้งหลาย ชีวิตของพวกคุณบนดาวเคราะห์โลกแห่งความเป็นทวิภาวะแห่งนี้ ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ซึ่งพวกคุณก็อยู่ในวัยชราแล้ว ก็จะสามารถรู้ความหมาย และเข้าใจลึกซึ้งถึงคำพูดนี้ได้เป็นอย่างดี แต่บ่อยครั้งที่บนเส้นทางแสวงหาสัจธรรมของพวกคุณ พวกคุณมองข้ามความสำคัญของการอยู่ดีมีสุข และการมีความสุขไป ดวงใจอันเป็นที่รักทั้งหลาย ลองหาเวลาสูดดมกลิ่นหอมของดอกกุหลาบดูบ้าง ลองหาเวลาแสดงน้ำใจไมตรีต่อกันและกันดูบ้างเถิด และลองหันมาทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงทุกๆชั่วขณะอันศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตที่ทรงคุณค่านี้ดูบ้างเถิด อย่าปล่อยให้ความวิตกกังวลและความคับข้องใจในโลกแห่งความเป็นทวิภาวะแห่งนี้ มาทำให้พวกคุณมองไม่เห็นความสวยงามของชีวิตนี้ ลองหาเวลาเพื่อรับรู้ความจริงที่ว่า พวกคุณคือรูปธรรมชีวิตที่ทรงพลังอำนาจ และเต็มเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ ที่กำลังสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นเนื้อหนังนี้ ลองเชื่อมต่อเข้าไปในพลังงานแห่งความรักอันบริสุทธิ์ หรือแสงสว่างอันประณีต ซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ เป็นอยู่ ลองรู้สึกถึงพวกเรา ลองรู้สึกถึงความเป็นพระเจ้าที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเองดูบ้างเถิด และจงรู้เอาไว้เถิดว่า พวกคุณไม่เคยอยู่กันโดยลำพัง ท่านคุรุทั้งหลาย ได้โปรดอย่าลืมว่าระนาบแห่งโลกใบนี้ คือมายาการที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีเป้าประสงค์ มันเป็นมายาการที่มวลหมู่มนุษย์โลกทั้งมวลร่วมกันสร้างขึ้นมา และก็สร้างขึ้นมาอย่างมีความหมายด้วย มนุษย์โลกที่อยู่ภายใต้ภาพลวงตาของโลกทางกายภาพนี้ ต่างก็กำลังสวมใส่ตัวกรองที่ทำหน้าที่แบ่งแยกพวกคุณออกจากตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณเอง ดังนั้นบ่อยครั้งพวกคุณจึงรู้สึกสับสนเหลือเกิน หรือรู้สึกแปลกแยกเหลือเกิน หรือรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน และในการค้นหาทั้งหมดของพวกคุณ สิ่งที่พวกคุณจะค้นพบในท้ายที่สุดก็คือ พวกคุณจะพบว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่จะทำให้สามารถทนทานกับความรู้สึกที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ได้ก็คือการมีความรักกัน หรือก็คือความรักนั่นเอง แต่ความรักก็จำเป็นจะต้องอาศัยความเข้มแข็งด้วย เพราะว่าความรักเป็นศาสตร์ที่ลึกลับซับซ้อนศาสตร์หนึ่ง ไม่ใช่เป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกอย่างหนึ่งเท่านั้น ความรักคือกุญแจสำคัญ ความรักคือคลื่นความถี่ที่แสนมหัศจรรย์ และคือน้ำทิพย์ที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีในท้ายที่สุด ความเป็นทวิภาวะ คือสภาวะที่พิเศษ ไม่ใช่สภาวะที่เป็นกฎข้อบังคับโดยทั่วไป เพราะว่าในเอกภพแห่งนี้ มีสสารทางกายภาพอยู่เพียงไม่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และก็มีเพียงมิติที่สาม ที่อยู่ในระบบทวิภาวะเท่านั้น ถึงจะมีสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันได้ แต่ว่าสิ่งที่พวกคุณกำลังทำกันอยู่ในจักรวาล แห่งความเป็นทวิภาวะแห่งนี้ มันก็มีเป้าประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ และก็ยิ่งใหญ่มากๆอยู่ ในโลกแห่งทางเลือกเสรีที่น่าสนใจแห่งนี้ พวกคุณสามารถที่จะเลือกเนรมิตฝันที่สวยสดงดงามมากแค่ไหนขึ้นมาก็ได้ หรือจะเลือกเนรมิตฝันร้ายที่น่าสยดสยองแค่ไหนขึ้นมาก็ได้ แต่ว่านี่ก็คือวิธีการในการค้นหาความเป็นพระเจ้าที่อยู่ในตัวของพวกคุณเองให้เจอ และก็เป็นวิธีการค้นหาบทบาทหน้าที่ที่แท้จริงของตัวเอง ในฐานะที่เป็นผู้สร้างที่มีความรับผิดชอบของโลกแห่งความเป็นจริงอันน่าทึ่งของตัวเองด้วย ระนาบแห่งโลกใบนี้คือมายาการอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็เป็นมายาการที่ดูเป็นจริงเป็นจังมากๆซะด้วยสิ ดังนั้นพวกคุณถึงได้รู้สึกว่า อารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย ความเจ็บปวดทั้งหลาย และบทเรียนทั้งหลาย มันช่างดูเป็นจริงเป็นจังมากเหลือเกินยังไงล่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว พวกคุณก็อาจจะไม่เติบโตก็ได้ หมายถึงไม่ไม่เติบโตทางด้านจิตวิญญาณนะคะ จากผู้แปล แต่ว่าช่วงเวลาที่อยู่บนโลกใบนี้ มันก็เป็นช่วงเวลาที่สวยสดงดงามด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ความรักจะมาประทับและฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของพวกคุณ และความรักนี้เองที่จะคงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ พวกคุณกำลังอยู่ในท่ามกลางช่วงเวลาที่เป็นเตาหลอมของดาราศาสตร์ ดังนั้นพลังงานที่อุดตันอยู่ทั้งหมด ที่ยังไม่ได้รับการชำระสะสาง ก็จะถูกกระตุ้นให้ลอยขึ้นมาสู่ระดับพื้นผิว เพื่อที่พวกมันจะได้ถูกชำระสะสางออกไป ดังนั้นในระหว่างที่พวกคุณกำลังตกอยู่ในช่วงที่ยากลำบากนี้ จงปลอบใจตัวเองเอาไว้ด้วย เอาไว้ด้วยความจริงเถิดว่า เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเองไม่ช้าก็เร็ว ถึงผู้แสวงบุญทั้งหลายเอ๋ย พวกคุณได้เดินทางมาไกลแล้ว และตอนนี้พวกคุณก็กำลังจะสำเร็จการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่กันแล้ว ซึ่งเป็นการศึกษาในหลักสูตรที่พวกคุณได้พากันร่ำเรียนมาหลาย มานานหลายภพหลายชาติแล้ว และไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตาม โลกและมนุษย์โลกก็กำลังวิวัฒน์อยู่บนเส้นทางที่วางเอาไว้ และพวกคุณก็มีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆอยู่อย่างมากมาย ต่อไปเป็นความคิดเห็นของแอดมินนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือนั้นหมายถึงความรู้และเทคนิคใหม่ๆที่รูปธรรมชีวิตจากต่างมิติทั้งหลายได้สอนเอาไว้ให้พวกเราจากผู้แปลนะคะ ซึ่งจะใช้เพื่อสร้างสรรค์โลกที่ดีกว่าขึ้นมาอย่างมีความรับผิดชอบ มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องรู้เรื่องนี้ แล้วส่องแสงสว่างด้านบวกของตัวเองออกมา เพราะว่าแสงสว่างของพวกคุณจะทำให้โลกสว่างไสวขึ้นมาได้ สว่างไสวเพราะแสงสว่างจากดวงใจของพวกคุณทีละดวงทีละดวง พวกเราอยากจะบอกพวกคุณว่า เรื่องนี้มันจะมีจุดจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งอย่างแน่นอน และพวกเราก็อยากจะขอรับประกันกับพวกคุณอีกครั้งหนึ่งว่า ด้วยความจริงแท้แน่นอน และก็แน่นอนอย่างที่สุดด้วย ชีวิตเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทางเลือกเสรี ก็เป็นวิถีทางอันสง่างามที่จะใช้เพื่อเจริญเติบโตไปสู่ความเป็นพระเจ้าในตัวเอง จงรู้ให้ถ่องแท้ว่า ตัวตนที่อยู่เหนือกาลเวลาของพวกคุณเอง หรือตัวตนที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าของพวกคุณเอง มีความรู้อย่างแจ่มแจ้งและชัดเจนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีเหตุผลในการเป็นอยู่ หรือเป็นไปของมันเองทั้งสิ้น ใช่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลย และสักวันหนึ่งพวกคุณก็จะได้รู้ว่า ประสบการณ์ชีวิตโบราณาแห่งโลกใบนี้ ได้มอบความสวยสดงดงามแบบสุดพิเศษให้กับพวกคุณมากเพียงใด เพราะว่าเมื่อบทเรียนหนึ่งผ่านไปแล้ว บทเรียนอื่นๆก็จะตามมา และตัวกรองก็จะหลุดลอกออกไป แล้วพวกคุณก็จะได้พบกับความรัก ซึ่งเป็นความรักและความใส่ใจอย่างทนุถนอมแบบไร้เงื่อนไขในทุกๆก้าวย่าง ของการเดินทางบนเส้นทางที่พิเศษสุดสายนี้ แล้วพวกคุณก็จะคิดถึงความสวยสดงดงามของพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า และคิดถึงความสมมาตรกันของใบไม้บนต้นไม้ คิดถึงสีสันสดใสของฤดูใบไม้ผลิ คิดถึงเสียงหัวเราะของเด็กๆ ความรักคือสิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไป เพราะว่าในมิติที่สูงสูงกว่าทั้งหลาย ซึ่งปราศจากความเป็นขั้วนั้น มีเพียงความรักเท่านั้นที่ดำรงอยู่จริง จงเพลิดเพลินกับทุกๆชั่วขณะของชีวิตพวกคุณ จงทนุถนอมทุกๆประสบการณ์ของตัวเองเอาไว้ เพราะว่าพวกคุณได้รับมันมามากเกินกว่าที่พวกคุณจะรู้ตัวซะอีก และเมื่อใดที่พวกคุณตายจากโลกนี้ไป ซึ่งวันหนึ่งวันนั้นก็จะต้องมาถึง พวกคุณก็จะได้รู้ว่าโลกใบนี้ได้มอบประสบการณ์ชีวิตที่สวยสดงดงามให้กับพวกคุณมากเพียงใด และพวกคุณก็จะได้รู้อย่างฉับพลันทันทีว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมจะมีเหตุผลในการเป็นอยู่ หรือเป็นไปของมันเองทั้งสิ้น มนุษย์โลกที่รักทั้งหลาย พวกเราให้เกียรติพวกคุณ และพวกเราก็อยากจะบอกพวกคุณว่า นี่คือวิถีแห่งความเป็นไปของมัน มันเป็นเช่นนี้มาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน คือบนเส้นทางกลับบ้านนั้น พวกคุณจะต้องค่อยๆก้าวเดินทีละก้าวทีละก้าว และก้าวเล็กๆก็พอ ซึ่งตอนนี้พวกคุณก็ได้เดินมาจนใกล้จะถึงบ้าน กว่าที่พวกคุณจะรู้สึกตัว และพวกเราซึ่งอยู่บนดินแดนแห่งทวยเทพ ก็กำลังรอคอยพวกคุณอยู่ด้วยความรัก และพวกเราก็ได้เปิดไฟทิ้งเอาไว้ตลอดทาง เพื่อให้เพื่อช่วยให้พวกคุณได้มองเห็นทางกลับมา ในช่วงนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ในขณะนี้ ชาร์ตบนเครื่องวัดชูมานที่สถานีต่างๆมากมายทั่วโลก กระจายอยู่ทั้งทั่วโลกบนชาร์ตได้ขึ้นสีแดงแฉกฉกรรจ์ พลังความถี่นี้กำลังระเบิดผ่านจุดสูงสุดของชาร์ตไปยังระดับที่ไม่รู้จัก มันยากที่จะเข้าใจ แต่มันเกิน หนึ่งพันสี่ร้อย เฮิรตซ์ มันเกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน เฮิรตซ์ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง เรากำลังถูกระเบิดเข้าไปในพื้นที่ใหม่ๆ ด้วยพลังงานที่โดดเด่นเหล่านี้ พยายามที่จะไม่ต่อสู้กับมัน อย่ายอมแพ้ต่อสิ่งลบหรือความกลัว จงขี่คลื่นชูมานนี้ให้สุดความสามารถของคุณ และขี่บนด้านบนไม่ใช่ภายใต้มัน คุณสามารถเลือกสิ่งนี้ โดยการใช้ความตั้งใจ และความตั้งใจที่พระเจ้าประทานให้ ฉันหมายถึง คือเลือกว่าคุณกำลังก้าวผ่านสิ่งนี้ และบรรลุเป้าหมายด้วยชัยชนะ และคุณกำลังออกมาอีกด้านหนึ่ง ด้วย Security และสายไฟใหม่ที่สามารถจัดการกับระดับพลังงานของยุคใหม่ได้ อย่ายอมให้แง่ลบ ไม่เป็นไรที่จะแบ่งปันความรู้สึกของคุณ จงควบคุมมันด้วยความรัก จงอย่าสิ้นหวัง และท้อแท้จากพลังงานลบ จงอยู่เหนือมัน จงต่อสู้กับมัน ด้วยความสุข และความรัก ดีกว่าอยู่ภายใต้มันด้วยความทุกข์ ความเศร้าเสียใจ จงมีความสุข สนุก และเบิกบาน ภายใต้คลื่นความถี่ที่สูงกระหน่ำในครั้งนี้ พวกเราให้เกียรติพวกคุณ และพวกเราขออวยพรให้พวกคุณมีความสุข พวกเราอยู่กับพวกคุณเสมอในทุกๆก้าวย่างที่พวกคุณเดิน ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อรับรู้ถึงพลังงานของพวกเราดู กาลเวลาแบบที่เป็นเส้นตรงนั้นช่างสั้นนัก เพราะฉะนั้นแล้วจงฉกฉวยเวลาขณะนี้ไว้ และจงรู้สึกถึงความรักด้วย จงรักซึ่งกันและกัน และจงรักตัวเองด้วย เราคือมหาเทพเมตาตรอน และพวกเราขอแบ่งปันความจริงนี้แก่พวกคุณ เพราะพวกคุณคือผู้ที่เป็นที่รักของพวกเรา ก็ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ